โอเคครับ สวัสดีครับ คราวนี้จะมาเป็นรีวิวของบล็อก gcd04 เนาะ รอบนี้ก็มาเป็นของ clan ลิงโจ๊กเกอร์นั่นเองก็เป็น clan ที่ผม เคยทำ <laughs> คือยังไงวันนี้ว่าเป็น deck ที่ว่าเคยทำเป็น deck ในคลิปที่ผ่านมาเนาะ ก็มีเหลือแค่ deck นี้กับเมกาแล้วอ่ะก็มาชุด4เนาะ <laughs> โอเค มาชุด4วะชุดกำลังจะชุดหน้าแล้ว เพราะว่าอันนี้ก็เป็นชุดที่5ที่เรารีวิวเนาะ คือหาได้ deck ไหน คือรีวิว deck นั้นเลยอันนี้ก็ หาจนครบแล้วอ่ะก็เลยได้ deck นี้มา โอเค ก็จะมา ดูกันของข้างในว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค ผมก็แกะซีลเนาะ แล้วแค่เปิดกล่องเฉยๆเลย โอเค ก็แน่นอนครับเขาให้สนามมาแน่นอนหนึ่งใบ โอ้ยแน่นมากลูก คือแน่นตลอดครับบล็อกนี้คือของเขาให้แน่นจากนั้นเขาก็ให้พลาสติกมาเนาะ ลองก็ดีกว่าแบบการ์ดคือปัญหาเมื่อก่อนกล่องซีดีก็คือเขาไม่ให้อันนี้มาใช่ไหมปัญหาคือขยับไปมาจนแบบการ์ดฟอยล์การ์ดข้างหน้านี่คือไปแต่ผมก็แปลกใจนะว่าชุดนี้มันไม่ได้มีการ์ดฟอยล์ผมก็เพิ่งสังเกตอยู่คือการ์ดฟอยล์ปัญหาคือชุดนี้ต่อให้ทำฟอยล์มาก็คุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็เลยตัดปัญหาไปแต่ผมสำหรับผมนะ อุตส่าห์ทำชุดนี้ไปแล้วก็ทำส่งหนังกล่องอะไรไปเลยแล้วกันก็ให้คนรู้สึกมีคุณค่าแล้วแต่พอรีผ่านนี้ก็มันก็ดีแล้วไม่ถึง100อ่ะก็มาดูกันเนาะเราเป็นไงบ้างของกันไหนอ่ะก็เก็บซีลอะไรเรียบร้อยก่อนโอเคขออนุญาตขยับนิดนึงเนาะโอเค อันนี้ก็พูดถึง G Zone ก่อนเนาะมี G Zone ให้8ใบเลยแล้วก็ main deck อ่ะเราจะพูดถึง G Zone ก่อน G Zone มีให้8ใบก็คือส่วนเกซีเนาะเกซีของเราครับก็ ที่มาแน่นอนครับตัวหน้ากล่องของเราที่เป็นเปิดถึงก็เจอเนาะเป็นพวกมังกรผสมกันนี่ครับผมแต่ตัวนี้ชื่อว่ามังกรผสมการแห่งขอบฟ้าอันไกลโพ้นครับโอลิโกเลมครับผมมีคำว่าโกเลมด้วยแปลกใจอยู่มี2 skill เนาะก็ skill G Zone ครับการนี้ไม่สามารถถูกหายหน้าด้วยความสามารถการ์ดของคุณได้แล้วก็ถ้าการนี้หายหน้าอยู่บนช่อง G Zone ครับคุณสามารถจ่ายค่าคอร์สในการทิ้ง stride โดยไม่ต้องจ่ายค่าคอร์สเนาะก็คือไม่ได้คือคุณ stride โดยไม่ต้องจ่ายค่าคอร์สนั่นเองก็ปกติต้องทิ้งให้ผลลบเป็นเกสารเนาะก็คือคุณ stride ฟรีแล้วพวกนี้ มีเทคล่างครับเมื่อ unit โจมตีครับ counter blast 1ครับเพิ่มหรือลดของ power unit ของคู่แข่งครับให้ตัวนั้นเป็นพราวหรือศูนย์นั่นเองครับผมก็คือแทบจะเป็น delete นั่นเองครับผมก็คือเป็น delete เทียนนั่นเองสำหรับตัวนี้เขาให้มา1ใบเนาะยังไงก็ให้1ใบอยู่แล้วไอ้พวก G Zone เท่าไหร่ แน่นอนครับตัวเก่งของเราครับอย่างเดสตาร์เวเดอร์ครับเคออฟเบเกอร์ดีลุสครับมี skill เดียวเนาะก็คือ skill main phase ครับจิเมก3ครับ soul blast 1ครับหาการ์ดที่ขับคว่ำอยู่ G Zone ของคุณเนาะก็คือหายไปไหนก็ได้ครับแล้วก็เลือกทิ้งการ์ดมือคุณ1ใบครับถ้า heart ของคุณก็คือฐานของคุณเนาะเป็นเคออสเนาะในชื่อการ์ดคุณคุณสามารถจ่ายค่าคอถ้าจ่ายครับคู่แข่งเลือกการ์ดบนมือของตัวเอง2ใบนำการ์ดออกไปล็อกนั่นเองครับผมแล้วก็ถ้าคู่แข่งมี damage 4ใบหรือต่ำกว่าครับผมเอาการ์ด1ใบของคู่แข่งที่ถูกล็อกอยู่เนาะ1ใบไปเข้าใน dam ในสภาพความเองก็คือ มันเลือกการ์ดล็อกไปไหนก็ได้นะบอกก่อนก็คือมีล็อกก่อนอันนี้คุณสามารถเลือกเอาใบนั้นเอาไปล็อกแทนได้เองครับผมก็เป็นใบที่เก่งล็อกคือตัดมือคู่แข่งได้2ใบแล้วนอกจาก2ใบแล้วยังยิงในคู่แข่งในสภาพ คว่ำด้วยนั่นเองก็คือทำให้คู่แข่งไม่สามารถเล่น dam อะไรได้ต่อเนาะเดี๋ยวเทคมันคล้ายๆไคโทสกิเนาะร่างไอ้เดอะเพิร์กเลยก็คือเป็นร่างแบบโอ้โหสมฉายาอวตารของใครแล้วแต่เป็นนัวแต่และร่างนี้เขาไปพักไตเนาะโอเคแล้วก็ ต่อมาครับเป็น 07 เนาะอย่างมาก่อนบอกตารางว่า Rio N Dragon ครับใบนี้ก็เป็นใบที่ไม่แย่นะแต่ถ้าสำหรับ Chaos ไม่ได้ใส่มุมตรง เดี๋ยวจะพูดอีกทีครับทำไมไม่ใส่ครับ ไอ้ skill ครับเมื่อลงสนามครับหา G zone ของคุณหนึ่งใบครับแล้วก็จากนั้น นำ marker ทั้งหมดของคู่แข่งที่อยู่บน soul ของคู่แข่งทั้งหมดแล้วก็รวมถึง protect บนมือด้วยเอาออกจากเกมแล้วก็อยู่นี้ได้รับพลังตีบวก10,000บวก1คีตามจำนวนการ์ดที่ถูกนำออกจากเกมด้วยความสามารถนี้เนาะก็ง่ายๆครับผมก็สมัยนี้ก็คือการ์ดไปไหนที่อยู่บนช่อง Accel เนาะก็คือเอาการ์ดเอาที่อยู่บนช่อง Accel ลง drop ด้วยเพราะช่อง Accel หายเนาะเจ๊ก็เลยไปวันนี้ครับสำหรับตัวนี้แล้วก็เทคง่ายๆครับไว้ล้างกิฟต์เฉยๆครับปกติจะไม่ได้ใส่ deck เคียวนะเพราะว่าเคียวมันมีลักกิฟอยู่ของเขาอยู่แล้วก็คือแทนที่จะ ลักกิฟไปเฉยๆเนาะก็ขโมยกิฟของเขามันจะดีกว่าครับ แล้วก็ต่อมาครับผมเป็น Death Star Vader Kubo Dragon ครับไอ้นี้ก็เป็นตัวดีเนาะอีกหนึ่งตัวมี skill 2 skill เนาะ skill บนครับ soul blast 1ครับเลือกหายการ์ดที่ชื่อเหมือนกับมันนะพูดให้แล้วก็ ถ้า heart ของคุณมีคำว่า Star Vader คือเราขอ van ติด Star Vader เนาะไม่จำเป็นต้องติดเคอร์ละตอนนี้ คู่แข่งเลือก rear guard ของตัวเองหนึ่งใบแต่โดนการ์ดที่หาหน้าอยู่บนช่อง G zone คุณล็อกการ์ดเหล่านั้นครับอันนี้คู่แข่งเป็นคนเลือกนะก็มีหาหน้าสักสี่ใบก็คู่แข่งล็อกสี่ใบนั่นเองเป็นใบที่ง่ายๆครับ skill มันแล้วก็มี skill ล่างครับที่เบสามครับ unit แถวหน้าทั้งหมดของคุณที่ติดชื่อว่า Star Vader ในชื่อการคุณได้รับพลังตีบวก3,000แต่จำนวนการ์ดที่ถูกล็อกของคู่แข่งเนาะก็มีล็อก5ก็แถวหน้าบวก15,000นั่นเองง่ายๆผมสับตัวนี้เนาะ อันนี้บังคับหายตรงนี้ด้วยต้องซื้อ เหมือนเดิมครับผมบอกแล้วก็คือต้องซื้อ2บล็อกถึงจะเล่นได้ตอนนี้ โอเคครับต่อมาครับเป็น Death Star Vader Chaos Universe Altani ครับผมอันนี้ก็มี skill เดียวครับเมื่อลงช่วง vanguard ครับ soul blast หนึ่งครับเลือกการหายการ์ดที่ติดชื่อคำว่า Chaos ครับใน G zone คุณหนึ่งใบเนาะถ้า heart ของคุณมีคำว่า Chaos ปะ ไม่ถ้าของคุณมีคำว่า Chaos คุณสามารถจ่ายค่าคอร์สได้ครับถ้าจ่ายก็คู่แข่งเลือกล็อก rear guard ของตัวเอง2ใบถ้าทำการล็อกไม่ได้เราได้จั่ว2ก็เลือก unit ของเรา2ใบเนาะ unit ตัวนั้นได้พาร์ตี้บวก2,000เองก็คือปัดเศษ boost หมื่นได้หรือว่าปัดปา van อะไรอย่างนี้แล้วแต่ท่านครับในการยิ้มได้เนาะส่วนใหญ่จะได้แค่หลังกับ van เนาะเพราะปกติมันเป็นไตเปิดนั่นเองไตแรกเลยนั่นเองครับผมสำหรับใบนี้อันนี้ต้องหายติดเกียวเนาะแนะนำว่าหายตัวนี้เนี่ยง่ายๆครับผม ต่อมาครับเป็น จิกาแล้วอาจจะมีจิงกาสามแบบเนาะจิงกาไปแรกครับสันไลปฐมกาลครับ Destiny Guardian ครับเป็นใบที่ดีครับ skill เมื่อลงครับปลดล็อกการ์ดของผู้เล่นคนใดก็ได้ครับถ้าปลดล็อก2ใบมากกว่า ชิวอยู่นี้บวกหมื่นนั่นเองง่ายๆครับผมสำหรับตัวนี้แล้วก็ต่อมาครับอีกหนึ่งตัวที่แช่ครับบุพาดอกใหญ่ในห้วงเอกภพครับโคโมทิสเนาะมี skill ครับเมื่อลงช่อง G Guardian ครับ counter blast หนึ่งครับคู่แข่งเลือกล็อก rear guard แถวหลังของตัวเองหนึ่งใบถ้าทำการล็อกได้ก็ได้ชิว5,000เองสำหรับตัวนี้เนาะก็เป็นชิว20,000ที่ให้แล้วก็บังคับให้คู่แข่งได้ล็อกแถวหลังเนาะไว้การแบบคู่แข่งกินคอนอะไรเยอะๆเนาะก็มันนี้ช่วยได้นั่นเองครับผมแล้วก็ต่อมาครับเป็นใบที่ เราเล่นเคียวแล้วไม่ควรใส่ผมพูดตรงไม่ควรใส่อย่างยิ่ง เทพจักรปฐมกาลเดส ทัวร์เกนครับมี skill เดียวนะครับเมื่อเข้าสู่ช่องจีกันดีครับถ้าจำนวนการ์ดคู่แข่งถูกล็อก2ใบมากกว่าครับ soul blast 1จั่วการ์ด1ใบคือถ้าคุณเล่นเทคเนี้ยคุณไปเล่นดีการเดียนใบนี้ดีกว่าเพราะว่าดีการเดียนใบนี้มันปลดล็อกใช่ไหมล็อกเสกเราเล่นเทคคู่กับอย่างเคียวเบเกอร์เกียร์3นี้เลย soul blast 1แล้วก็ได้จั่ว1แล้วก็ได้ล้าง gift ด้วยก็เล่นตัวนี้ดีกว่าพูดตรงก็คือได้ขโมย gift ด้วยแล้วก็ได้จั่วด้วยวันนี้คือพูดตรงไม่ใส่ครับถ้าเป็นผมผมไม่ใส่ผมจะใส่ใบนี้กับใบนี้มากกว่าอย่างละ2ไปเลยใบนี้แต่อีกใบหนึ่งที่อยากให้ choice หนึ่งก็คือเป็นจีหายเนาะจีหายเขาไม่ให้มาก็ไม่เป็นไรครับหาไม่ได้ยากครับเพราะว่าเขาเคยรีมาหนึ่งรอบแล้วโอเคครับมาต่อมาครับมาฝั่งของ main deck เนาะ main deck ของเราก็แน่นอนครับมาพูดถึงตัวหลักของเราบ่อยแล้วอย่าง Star Vader Chaos Breaker ครับ Dragon อันนี้เป็นร่างภาควีเนาะถ้าคุณอยากได้ร่าง original ก็ไปซื้อกล่อง59เนาะ59ยังไงต้องมาครับซื้อเพราะว่ามันมี หลายๆตัวเลยแหละที่มันควรต้องเติมอย่างเกรด4เนาะบางตัวยังไม่มีหรือว่าโคเดสดากอนปะที่มี skill ล็อกหัวกลางได้กับ ฟิเล่ว่าจำรู้สึกว่าจำได้ก็ไม่ให้มาใช่ปะเอาฟิเล่ค่อยมาช่างหัวมาแล้วฟิเล่ แต่ก็ยังควรเติมไหมก็ควรเติมไหมครับเพราะว่ามันเป็นติดสตาร์เวเดอร์เนาะเผื่อเราอยากได้ของอะไรเสริมก็ ได้ง่ายๆครับผมพูดง่ายๆคือไม่รู้เสริมอะไรแล้วก็เสริมอีก69บล็อกเก่าได้เองผม แน่นอนครับเคสเบเกอร์ดากอนครับมี3 skill เนาะ skill van หรือ rear ครับเมื่อเห็นการ์ดคู่แข่งถูกล็อกอยู่ ตัวมันเองบวก10,000ไว้ให้ครับเป็น skill ทั้ง van หรือ rear ก็ได้ผมเป็นตัวตีสำรองอีกตัวก็ได้นะมุ skill ต่อมานะ skill 2ครับ counter blast 1ครับคู่แข่งได้รับ1 gift ครับแล้วก็เราได้เลือกล็อกของคู่แข่ง1ใบนั่นเองแล้วก็มีแท็กล่างครับ เมื่อการ์ดของคู่แข่งถูกปลดล็อกเนาะอันนี้คือไงไอเมื่อก่อนเคออสไปก็คือเมื่อเห็นจบ turn คุณอะไรนี้ใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ใช่ครับเป็นเคออสล่างวีแล้วก็เทคง่ายดีครับก็คือถูกปลดล็อก turn ไหนก็ได้ turn เราก็ได้ turn เขาก็ได้ก็ turn เขาตอนที่เราเพิ่ง unlock เขาก็ได้ครับยิงส่วนอะไรนี้ร่าง gift เขาเลยเล่นครับsoul blast 1ครับแล้วก็เลือกการ์ดที่ถูกปลดล็อกนั้นครับretire การ์ดเหล่านั้นแล้วก็จากนั้นคุณจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็จากนั้นคู่แข่งเลือก คู่แข่งเป็นคนเลือกนะคือเอารีมูฟ marker 2ใบเอาออกจากเกมเนาะแล้วก็เราจะได้ marker ทุกๆ1ใบนะไอ้พูดตรงๆแล้วก็จะได้ marker force ตามจำนวนการ์ดที่คู่แข่งรีมูฟออกจากเกมนั่นเองก็คือเขารีมูฟไป2แล้วก็ได้2นั่นเองถ้าเขาไม่ได้รีมูฟเราก็ไม่ได้ gift เนาะอันนี้บอกก่อนสับไปนี้เนาะ โอเคครับต่อมาครับเป็น Chaos Breaker ที่ควรให้มาอยู่แล้วร่างนี้ถ้าให้อีกร่างหนึ่งไคสินี่คือแบบจบเลยครับ Star Vader Chaos Breaker Close ครับเป็น skill ไว้ทิ้งใต้เนาะมี skill ครับเมื่อลง van หรือเมื่อ GG unit ทำการ stride ทับ unit นี้เนาะ ก็ ข้อก็คือครับเลือกทิ้งการ์ดที่คำว่า Star Vader ในชื่อการ์ดคุณจากมือคุณหนึ่งใบ soul charge หนึ่งครับแล้วก็เลือกเลขการ์ดคู่แข่งหนึ่งใบล็อกครับก็คือต้องทิ้งมือเนาะอันนี้ข้อเสียมันแล้วก็เทคล่างครับแต่ไม่เสียคอร์เนาะ เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งมือถ้าฮาร์ดของคุณมีคำว่า Chaos ในชื่อการ์ดครับ soul blast หนึ่งครับคู่แข่งเลือกการ์ดมือตัวเองหนึ่งใบเอามาล็อกในครับผมก็เป็นใบที่ไม่ติดหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn เนาะก็คือทิ้งใต้ได้ทิ้งใน turn คุณก็ได้เป็นใบที่โคตรจะเก่งครับสำหรับใบนี้เพราะว่าตัดมือเขาได้หนึ่งใบเนาะแค่เสียแค่ soul blast เดียวไม่ได้แย่สำหรับโค้ดครับคือมี3มี4ก็แล้วแต่ตั้นเลยผมก็ใส่เยอะหน่อยสำหรับใบนี้เนาะ โอเคครับต่อมาครับเป็นใบที่น่าจะให้พวกเกณฑ์หลักจำไรเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูเนาะ จำไรมาแต่ทำไมมีเกียร์3แค่ใบเดียวเกียร์2หายโอ้เบลออ่ะเกียร์3จำไรบอกว่าไม่ใช่อินฟินิโซมันคนละตัวเนี่ยไม่ใช่อินฟินิโซครับมันเป็นตัวจำไรได้อีกหนึ่งตัวอันนี้ไม่น่าใช่ครับ เป็นตัวคืนคอร์สอีกหนึ่งตัวนะเอใจละถ้าเขาให้ตัวคืนคอร์สมาซิงน่าจะโดนนะลูก No Storm Dragon ไม่เคยเห็นไม่เคยใช้ด้วยครับใบนี้ก็เลยเอะใจนิดนึงครับต้องขออภัยด้วยมี skill ครับเมื่อลงสนามครับถ้า vanguard คุณมีคำว่า Cyber Dragon ยังไงเรา เคออนยังไงเราก็ติดไซเบอร์ครับเลือก rear guard ของเกียร์2สูงกว่าของคู่แข่งครับบายนั้นสว่าคอมจากนั้น retire นี้ counter charge หนึ่ง มันยังมีคืนคอร์สที่ดีกว่านี้ครับก็เลยไม่ต้องใส่ถ้าใส่นะมัน ข้อดีคือมันยังไงอ่ะ มันคืนคอร์สได้แน่ผมสำหรับใบนี้เนาะก็แล้วแต่เบื่อๆนะแต่ผมไม่ใส่นะถ้ายังมีซิงค์อยู่ไม่ใส่แน่นอนครับ หรือว่าต่อให้มีไม่มีซิงก็ไม่น่าจะใส่ไปนี้ครับพูดตรงต่อมาครับเป็นฟิเลเนาะให้2ใบฟิเลก็มี2 skill เนาะ skill บนครับ limit break 4ครับถ้าเห็นการ์ดเมื่อ rear guard คู่แข่งถูกล็อกด้วยความสามารถของการ์ดครับอยู่ในบท3,000นั่นเองก็คือยืน3นั่นเองก็คือในกรณีแบบเรายืนเต็ม5เนาะอะไรก็มีเทคล่างครับ text Vanguard ครับเมื่อการ์ด เข้าลง damage ส่งคุณเนาะก็คือเห็นแค่ damage step เราเข้า damage step text เมื่อจับการต่อสู้คู่แข่งคือเกิดทีหลังนะมาก่อนอ่ะเลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบเลือกล็อก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบนะครับผมก็คือสมมติคู่แข่งตีมาหนึ่งข้างเนาะ rear เขาก็เราก็ล็อกอีกหนึ่งข้างที่ไม่ได้ตีนั่นเองผมก็เป็นใบที่ปิด wave ได้หนึ่ง wave ที่โคตรข้างจะดีเนาะตามยิ่ง dam ครับยิ่งเจ็บ dam เท่าไหร่ก็ยิ่งได้ล็อกตามนั้นแต่เมื่อจับ turn คู่แข่งก็ unlock ปกตินะคือไว้กัน wave นั่นเองครับผมสำหรับตัวนี้ ไปเริ่มก่อนครับถ้าเราไม่ได้ไต่ก่อนก็เป็นตัวนี้เลยครับผม โอเคครับต่อมาครับแน่นอนครับเป็นไมเทอร์อีกหนึ่งตัวเนาะแต่เขารีมาให้ครับอย่างซาเวเดอร์แห่งการตัดผ่าครับจิวคนนี้ครับมี2 skill ครับเป็น rear ครับเมื่อลงสนามครับถ้า vanguard คุณมีคำว่าซาเวเดอร์ในชื่อการครับ counter blast หนึ่งครับคู่แข่งดูการ์ดหนึ่งใบบนสุดครับเอามาล็อกช่องว่างเนาะที่ไม่มีการล็อกอยู่ก็แล้วก็ไม่มีที่ rear guard อยู่ด้วยบอกก่อนก็คือ ถ้ามี rear ตรงนี้สมมติมี rear ตรงนี้ยังมีอยู่เนาะก็คือห้าม call ทับนะก็คือต้อง call ช่องว่างเท่านั้น ถ้า เอาการ์ดนั้นเอาไปล็อกอยู่สภาพหลังเนาะก็คุณได้จั่วหนึ่งแล้วก็บวก10,000นั่นเองก็ไปตี20,000ให้ห้าผม แล้วก็มีเทคล่างครับ rear guard ครับถ้าเป็นการ์ดของคู่แข่งของเราเป็นเกรด3สูงกว่าครับแล้วก็ คู่แข่งมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่ครับค่า critical ของ vanguard ของเราเป็นพื้นฐานเป็น2นั่นเองก็คือเวลาจะตี2คีตลอดให้ครับถ้าเห็นการ์ดคู่แข่งมีล็อกแล้วก็คู่แข่งมีเกรด3สูงกว่านั่นเองครับผมสำหรับนี้เนาะ โอเคครับแล้วก็ต่อมาครับสวัสดีให้อย่างละสองเนาะก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่โคตรดีครับ Star Vader Colony Maker ครับมี skill rear นะครับเมื่อลง rear ครับถ้าไปคุณเป็น clan Link Joker ครับ counter blast หนึ่งครับถ้าจ่ายค่าคอร์สถ้าจ่ายก็ ค้นหาการ์ดเกรดหนึ่งต่ำกว่าครับที่มีคำว่า Star Vader ปะ ใช่ในชื่อการ์ดคุณคอช่อง rear ก็สับของการ์ดคุณไว้หาซิงค์ไว้หาน้องหมาไว้หาล็อกอะไรแล้วแต่ท่านครับใบนี้ ต่อมาครับมาเป็นเกรด2อีกหนึ่งตัวครับเป็นไมเทอร์ไอไมเทอร์วะเป็นของคู่ลีเจียนเนาะแต่ลีเจียนเขาไม่มาเสียดายเสียดายอยู่มี skill เดียวนะครับมี skill เมื่อลงช่วงนี้ครับถ้า vanguard คุณมีคำว่า Star Vader ในชื่อการ์ดครับและคู่แข่งมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่ได้ล็อกเพิ่มอีกหนึ่งใบนั่นเองก็เห็นการ์ดคู่แข่งมีล็อกหนึ่งใบเนาะสักหนึ่งใบก็พอก็ได้แล้วก็เราล็อกมาแล้วก็ call มาแล้วก็ล็อกหนึ่งใบของคู่แข่งนั่นเองเป็นใบที่เก่งเนาะให้กินไว้สองใบเลย โอเคครับแล้วก็ต่อมาครับจะเป็นเกรด2อีกหนึ่งตัวตัวตีของเราเนาะเป็นแต่ผมไม่ได้ใส่นะบอกก่อนไอเดียแต่เพื่อนๆความถนัดเลย Star Vader แห่งการโจมตี9เกียรติครับโดมิเนียมครับมี skill เดียวครับเมื่อจบ turn คุณอ๋อไม่ใช่ skill เดียวมี2 skill มี2 skill skill แรกครับเมื่อจบ turn คุณ soul blast 1ครับดีไซน์นี้ครับคู่แข่งเลือกล็อก rear guard ของตัวเองทีหลังปะ เลือกล็อก rear guard ของตัวเองหนึ่งใบอันนี้คือบังคับล็อกต่อเลยก็คือแบบโอเมก้าล็อกเทียมอ่ะแต่คล้ายๆเคออสนะแต่แบบให้มันล็อกต่อแทน มี skill เจเบก2ครับไม่โจมตีครับถ้า vanguard คุณมีคำว่าเคอในชื่อการ์ดครับ counter blast 1ครับคู่แข่งเลือกการ์ดมือของตัวเองหนึ่งใบคุณสามารถ นำการ์ดนั้นไปลงช่วง rear guard ได้ในสภาพที่ถูกล็อกได้ถ้าคู่แข่งไม่นำมาไปล็อกนะครับคุณได้จั่วหนึ่งใบแล้วก็บวกหมื่นแต่คล้ายๆจิโคเนียมนะพูดตรงๆแต่จิโคเนียมคือมันบังคับเลยแต่นี่คือยังไม่บังคับผมก็เลยไม่ได้ใส่อะเพราะว่าไปเล่นจิโคเนียมดีกว่า แล้วก็มันใช้ blast ด้วยเนาะ โอเคครับเป็นตัวอีกหนึ่งตัวที่ใช้ blast หนักมากครับแต่ถ้าเล่นเป็นๆหน่อยก็ไม่น่าจะแย่เนาะแล้วก็ยิงซิงยังไม่ดูคันนี้ครับ Star Vader Build Lepton ครับมี skill เดียวครับเมื่อลงช่อง rear guard ครับถ้า vanguard คุณมีคำว่า Star Vader ชื่อการ์ดครับและคู่แข่งมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่ด้วยอ่ะ counter blast 2ครับการ์ดที่ติดคำว่า Star Vader เท่านั้นด้วยนะประเด็นโอ้โหแม่งโคตรลำบากอีกเพราะว่ามันเป็นตัวเก่าเนาะ เลือกช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ของคู่แข่งหนึ่งใบคู่แข่งเลือกการ์ดมือตัวเองเอามาล็อกเนาะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเอาไว้ล็อกมือของคู่แข่งนั่นเองก็ใช้ไหมก็ไม่ได้จะใช้ครับมันกิน blast มากไปครับ อ่ะตอนนี้ต่อมาครับเป็นเกรดหนึ่งนะเกรดหนึ่งของเราเป็นฝั่ง my turn อีกละmy turn ของเรา Star Vader Craving Claw ครับมี skill ครับเป็นเรียครับเมื่อนี้โจมตีหรือ boost hit ครับดูการ์ดห้าบนสุดครับแสดงการ์ดที่ติดคำว่า Star Vader ในชื่อการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบนำกลับขึ้นมือแล้วก็สับของการ์ดคุณ อันนี้คือหยิบฟรีเนาะแล้วก็มีเทคล่างครับถ้าการคู่แข่งเป็นเกรด3สูงกว่าครับเป็น skill main phase ตามอยู่นี้เข้า soul ครับเพื่อการ์ดที่ถูกล็อกของคู่แข่งหนึ่งใบทำการคุณสามารถทำการปลดล็อกใบนั้นได้ ถ้าทำการปลดล็อกคุณสามารถเลือกล็อกของคู่แข่ง rear guard คู่แข่งได้อีกหนึ่งใบก็เป็นใบเปลี่ยนเนาะไว้ให้ไคออสยิงอะไรแบบนี้ครับสำหรับใบนี้เนาะง่ายๆเลยครับผม ต่อมาครับเป็น ผู้เปิดประตูทมิฬอันนี้คือบล็อกแรก04มั้งเป็น skill เดียวครับเมื่อลงสนามครับถ้าคุณมี rear guard 2ใบต่อหรือน้อยกว่าครับ soul blast 1ครับ ดูการ์ด2ใบบนสุดครับ call การ์ดที่มีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่าจาก vanguard คุณหนึ่งใบลงช่อง rear guard แล้วก็สับการ์ดคุณเอาไว้เล่นบอดี้เอาไว้เล่นแบบท่า full board เนาะหรือไว้เล่นกับจำไรนั่นเองครับผมกับในสำหรับใบนี้นะถ้าใส่ไหมก็ไม่ได้ใส่มันกินคอร์สอีกแล้ว ต่อมาครับเปิด5-3เนาะถ้าเป็นผมก็ใส่2ไปอ่ะเขาก็ให้มา2เหมือนกัน เลดี้เบลเลอร์แห่งเราแคร่ยาขาวเนาะก็มี skill van หรือ rear ครับใน turn คุณถ้าเห็นการ์ดคู่แข่งมีการล็อกอยู่ของใครไม่ต้องคู่แข่งก็ได้นะ มีใน battle zone มีการ์ดต้องหมายความปะ ใน battle zone ของใครก็ได้ก็คือเอาความอยู่บน circle ก็คือ ถ้ามีการ์ดบายหรือว่าบนช่อง rear guard ของใครก็ได้ครับมีการ์ดถูกล็อกอยู่บวก5,000เองก็ไปเล่นกับมิสไซได้ด้วยเหมือนกันเนาะตัวนี้มี skill ต่อมาครับเป็น rear ครับเมื่อลงสนามจากมือคุณครับดูการ์ดให้บนสุดครับแสดงการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือ ถ้าคุณนำการ์ดใบนั้นแสดงขึ้นมือก็ทิ้งมือหนึ่งใบนั่นเองครับผมก็เป็นใบหาเกียร์สามเนาะง่ายๆครับผมต่อไปนี้ ต่อมาครับเป็นอีกหนึ่ง choice ครับจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ครับแต่ผมไม่ใส่นะสำหรับใบนี้ Star Vader เพลนโลเกตครับมี skill เดียวครับเมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งก็เป็นค่า cost กันเลยมันไม่ได้มี skill เดียวนะบอกกันมี skill บน skill บนก็คือทิ้งค่า cost ในการทิ้งนับเป็นฐานะเกียร์สามได้อะแล้วก็มี skill ล่างครับถ้าถูกทิ้งแล้วก็ ฮาร์ดเรามีคำว่าเคออสในชื่อพื้นฐานเนาะ soul blast หนึ่งครับดูการ์ด7ใส่7ใบบนสุดครับแล้วก็แสดงการ์ดติดคำว่าเคออสไม่เกินหนึ่งใบนำกลับขึ้นมือครับแล้วก็สับการ์ดคุณก็ไปหาเคออสมา ride ใหม่เอาไว้ไตใหม่เนาะง่ายๆผมสำหรับนี้ ต่อมาครับเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่โคตรจะชอบเลยภาค original แต่ตอนนี้ไม่ได้ใส่ครับสำหรับนี้ Star Vader Metal X Dragon ครับมี skill เดียวครับมี reboot ครับเป็นเจบีหนึ่งด้วยเนาะถ้าคู่แข่งมีการ์ดที่ถูกคว่ำสองใบมากกว่าครับอยู่นี่64,000แล้วก็จบ turn นั้นถ้าการโจมตีนั้นเป็น van hit สำเร็จครับคุณเลือกการ์ดที่ถูกล็อกคู่แข่งหนึ่งใบครับการ์ดนั้นจะไม่สามารถปลดล็อกได้ใน phase ถัดไปก็เป็นใบที่เอาไว้แก้ไอ้พวก deck ที่แบบเราจบ turn ได้ดีๆเนาะสำหรับใบนี้อ่ะง่ายๆผมเดี๋ยวไปสองใบ ต่อมาครับมาเป็นซิงค์เนาะซิงค์แน่นอนเขาให้สองใบครับStar Vader แห่งการบันครับซิงค์ปรับบนอ่ะ skill เดียวครับหนึ่งนี้เข้า soul ครับถ้าใบกาคุณผมมีคำว่า Star Vader ที่มีชื่อว่าไอคอนชื่อการ์ดแล้วคู่แข่งมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่นะหมายความว่าต้องถูกล็อกอยู่ด้วยอ่ะ counter charge สองครับ soul charge สองก็คือได้ soul สามใบแล้วก็คืน dam สองเนาะง่ายๆครับสำหรับใบนี้ อ่ะต่อมาครับมาเป็นเกณฑ์หนึ่งอย่างLady Searcher แห่งดาวเล่ธาตุครับอันนี้ก็ให้ดีให้มาเนาะเมื่อก่อนใบละ100เลย เป็น skill เดียวครับเมื่อลงช่วงเกียร์นี้ครับคุณสามารถเลือกการ์ดที่ถูกล็อกของใครก็ได้เนาะหนึ่งใบปลดล็อกกันนั้น ถ้าเท่ากับปลดล็อกอยู่นี้ชิว5,000นี่ง่ายๆครับผมสำหรับใบนี้ อ่ะต่อมาครับเขาให้ตัวเริ่มภาค G แล้วอ่ะเขาชอบให้ตัวเริ่มภาค G Star Vader แห่งความผันผวนคาร์บอนครับมี skill ผู้เริ่มต้นครับเมื่อถูก ride ทับก็ call มาหลังได้เนาะอ่ะแล้วก็มี skill ต่อมาครับในนี้เข้า soul ครับถ้าเก่งเป็นการมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่ครับค้นหาการ์ดเกรดหนึ่งต่ำกว่าครับ ที่มีคำว่า Star Vader ครับในชื่อการ์ด call ช่อง rear guard เนาะแต่ก็สับการ์ดคุณง่ายๆครับผมสับไปนี้ให้มาใบเดียวเนาะเพราะเป็นตัวเริ่ม ภาค G นั่นเองครับคุณนี้อ่ะแล้วก็แน่นอนครับค่อยคีปกติมาคี van ตียัสโซบวกหมื่นคีทิ้งตายคีพิทักษ์แล้วก็ดอพิทักษ์ครับผมแล้วก็มีคีคีว่า stand มังกรของเคออสแล้วก็มี stand ที่ไม่รู้จะมีไว้ทำไมสับไปนี้เนาะ ในช่วงเฟสคุณถ้าคู่แข่งมีการล็อกอยู่อ๋อล็อกอินนั้นต่อ ใช่ใช่ก็ไว้ล็อก van ได้ด้วยอ่ะแล้วก็มีฮิวสองฮิวปกติแล้วก็ฮิวแบบไม้หายเดิมเนาะแล้วก็ค่อยตัวเริ่มนี้ด้วยแปลกใจเนาะไม่ให้เป็นดีไซน์เป็นให้ตัวนี้แทนที่จริงคงเป็นแบบนี้นั่นแหละครับ เพื่อชาติแห่งการเป็นละอองกรูบินครับผมอันนี้ก็ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับรีวิวก็ มันเป็น deck ยังไงอ่ะมันเป็นของข้อรีมาให้เยอะไหมก็มีรีที่ขาดลังจังเนาะก็มีเซลอสจีเบแปดแล้วก็มีเจนหายด้วยเจนหายเจนกับแล้วก็อะไรอีกอะคีออสเกซี่ที่เขาไม่มาเนาะเกซี่ออสเกซี่ร่างหนึ่งร่างแรกเลยอ่ะยูนิเวิร์สอ่ะอันนี้อัลทานี่เนาะยูนิเวิร์สอัลทานี่อันยูนิเวิร์สเฉยๆก็ลองไปจัดดูอันนี้นะว่าถ้าอยากให้จัดให้แล้วก็ไปเติม69มาก่อนครับแล้วก็ขาดเท่าไหร่ก็ค่อยไปเติมเนาะนี่ครับผมก็ปานนี้นะสำหรับ deck นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับเจอกัน